Don't like pizza อ่ะขอประโยคคนละหนึ่งประโยคว่า ไม่ชอบอาหารหรือเครื่องดื่มอะไรได้ไหมคะ ขอคนละหนึ่งประโยคค่ะ I don't like pizza. I don't like pizza. I don't like spaghetti. I don't like เป็นอาหารหรือเครื่องดื่มก็ได้นะคะอ่ะไหนลองดูซิคุณหนึ่งจะขออ่าน <coughs> คอมเมนต์นะคะ จากประชาชนนะคะ ไหนดูซิมีใครบอกว่าอะไรบ้างนะคะ คุณอัญชนาบอก I drink coffee. โอเค I like Thai tea nickname นะคะหญิงปูบอก I don't like coffee. I don't drink coffee. ปกติฉันไม่ดื่มกาแฟนะคะ ถ้าปกติไม่ดื่มกาแฟก็เปลี่ยน like เป็นคำว่า drink ค่ะนะ อย่างเช่นคุณหนึ่งจะมีไหมเอ่ยเดี๋ยวดูก่อนนะคะ มีค่ะ <coughs> ประโยคนี้อย่างเช่น I don't drink beer. I don't drink beer. ปกติแล้วเป็นคนที่ไม่ดื่มเบียร์ค่ะ ไม่ดื่มแอลกอฮอล์จริงๆ ถ้าเกิดเราปิดคำว่าเบียร์นะคะ บอกว่า I don't drink เนี่ย หมายถึงฉันไม่ดื่มแอลกอฮอล์นะ เออถ้าบอก I don't drink เป็นคนที่ไม่ดื่มแอลกอฮอล์นะจ๊ะ แต่ถ้าเกิดเราจะใส่อะไรอื่นๆ ที่แบบขยายความให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้น เช่นปกติไม่ดื่มชานะ ปกติไม่ดื่มน้ำผลไม้ ปกติฉันไม่ดื่มน้ำอะไรก็ว่าไป I don't drink beer. I don't drink alcohol. I don't drink coffee. I don't drink tea. I don't drink.